เรารากฟัน 1,500 บาทต่อซี่ ราคาอาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละที่ของเราเนี่ยราคาอยู่ที่ถนนตกกรุงเทพพฤษภาคม 2568 ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นี้นะคะ จริงๆหมอเองก็ไม่ได้อยากที่จะมาล้วงละเมิดหรือว่าก้าวก่ายราคาของแต่ละคลินิก แต่ว่าพอหมอเห็นคอมเมนต์เนี้ยถ้า 1,500 บาทต่อซี่ มันไม่ได้สามารถทำการรักษาได้ซะทุกคนหรอกค่ะ แต่หมออยากจะให้ไอเดียแบบนี้ว่า ถ้าเกิดว่าเรามีสภาวะการเป็นโรคเหงือกหรือโรคปริทันต์หรือว่าเราสงสัยว่าเราเป็นเนี่ย อันที่หนึ่งก็คือต้องโทรไปถามที่คลินิกนั้นก่อนว่าเวลาที่เราจะไปตรวจคุณหมอประเมินให้ก่อนได้ไหมว่าค่าใช้จ่ายในปากเราเท่าไหร่ ถ้าเกิดคุณหมอประเมินให้มีค่าตรวจไหม และถ้าตรวจเนี่ยต้องใช้เอ็กซเรย์ประมาณราคาเท่าไหร่ เราก็จะได้ตั้งหลักถูก พอเราตั้งหลักถูกแล้วเราก็เข้าไปปรึกษา ทีนี้ไอ้คำว่าการรักษาหรือว่าราคาเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคลินิกจะคิดยังไง แต่โดยรวมแล้วเนี่ยมักจะคิดเป็น ส่วนๆ ซึ่งในปากเราเนี่ยก็จะแบ่งเป็น 4 ส่วน ก็คือข้างบนเนี่ยแบ่งทีละครึ่งก็ได้ครึ่งซ้ายครึ่งขวาข้างล่างก็เช่นกัน ก็นับเป็น 1 2 3 4 ใช่ไหมคะ ทีนี้ 4 ส่วนเขาจะมีราคามันมาตรฐานตั้งทิ้งไว้ว่าที่ร้านเนี่ยเขาจะคิดราคาประมาณนี้นะ แล้วก็ถ้าเกิดทั้งปากเนี่ยทำเนี่ยจะลดราคาลงเท่าไหร่ ในแบบเนี้ยมันก็จะรู้ได้เลยว่าเราจะอยู่ใน range ที่เท่าไหร่ แต่จริงๆงานโรคเหงือกเนี่ยมันเป็น gap ที่กว้างช่วงราคาที่กว้างมากๆ มันมีแบบขูดเกลาง่ายๆธรรมดา ไปจนถึงว่าอาจจะต้องตัดแต่งเหงือกควักหนองในตำแหน่งนั้นๆ ก็มี ซึ่งเราก็ต้องพูดคุยในรายละเอียดของแต่ละเคส แต่ถ้าเกิดสมมติว่าในราคาต่อซี่ มันก็อาจจะเป็นได้ในกรณีที่เป็นหนักเฉพาะไม่กี่ซี่ ซึ่งก็มีเหมือนกัน แบบนี้ หมอไม่อยากให้คนทุกคนเนี่ยตกใจหรือว่ารู้ว่าตัวเองต้องประมาณนี้แน่ๆเลยนับไปแล้วในช่องปากมี 32 ซี่คูณเข้าไป ซึ่งเราก็อยากที่จะให้ไปพูดคุยกับแต่ละที่เหมือนเจ้าของคอมเมนต์นี้นะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครกำลังติดเชื้อในช่องปาก อยากให้รีบๆรักษา เพราะว่าถ้าช่องปากแข็งแรง ร่างกายเราก็จะแข็งแรง ลดการติดเชื้อแล้วก็โรคร้ายแรงที่น่ากลัวด้วยค่ะ ใครชอบความรู้มีประโยชน์ กดติดตามช่องหมอหยงไว้ได้เลย แล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกค่ะ